ครับสวัสดีครับพี่น้องครับทุกคนเลยครับวันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับมาทานด้วยกันได้นะครับวันนี้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับร้านใกล้ร้านนี่เองนะครับใกล้ๆร้านขายหน่อนะครับ เรามากินประจำอยู่นะครับ จริงๆก็ไม่แพงนะครับนี่นะ ยี่สิบบาทเอง <laughs> พอกินได้นะครับพอกินได้นะครับ อืม ก็อร่อยดีนะครับ ข้าวอันนะกลางวันนะอาหารกลางวัน ครับมาทานด้วยกันได้นะครับผม อ่าถ้ามา ร้านเสี่ยชัชนะครับ จะแนะนำนะให้มาทานนะครับ ยี่สิบบาทนะครับก๋วยเตี๋ยวตาม ถือว่าเป็นบ้านนอกนะครับถ้าอะไรเมืองอะไรต่ออะไรสี่สิบห้าสิบอันนี้ก็ยี่สิบบาทนะ ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ จานเดียวก็อิ่มได้นะครับ ยี่สิบบาทเอง ผมมากินประจำนะครับ กินประจำนะครับ อืม อร่อยดี แบบ อืม ผัดไทยนะครับผัดไทย อร่อยดี เนี่ยไข่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินใหม่ อืม อ่า ยอด นะ